สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ พี่อูว่าเตรียมวัสดุปลูก ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นนี้กันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อูอ่ะ จะเท้าความให้ฟัง อันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปที่พี่อูออก ถุงไม้เนื้อเยื่อของ ก้านส้มด่างนะคะ ก็จะจำกันได้ แต่จำต้นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันใหญ่มาก <laughs> นี่ค่ะ นี่คือไซส์ของก้านส้มเนื้อเยื่อแล้วปลูกในกระถาง Paf-Cal นะคะ เห็นรากไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ คือแบบว่าอลังการอะ เนี่ยอลังการ มาก ทุกต้น ไม่มีตาย อะไรจะขนาดนั้น <laughs> และอันนี้นะคะ พี่อูก็จะวันนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่จะเอากระถางอันเนี้ย Paf-Cal อันเนี้ย ลงไปในกระถางอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วหลายคนถามว่าจะต้องถอดกระถางยังไง จะต้องถอดออกจากกระถาง Paf-Cal ยังไง พี่อูบอกเลยว่าไม่ต้องถอดนะคะ ปลูกลงไปได้เลย อย่างนี้นะคะ ง่ายไหมคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เรามาผสม สูตรวัสดุปลูกกันก่อน วัสดุปลูกพี่อูก็ลงไว้ในโพสต์ปักหมุดนะคะ โพสต์ปักหมุดในเพจ Thaigardenstore นะคะ หัวข้อ 41 เข้าไปดูได้เลยในโพสต์ปักหมุดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปที่หัวข้อ 41 ในนั้นจะรวบรวมวัสดุปลูกที่พี่อูปลูกไม้ของพี่อูแล้วรู้สึกว่าสูตรไหนดี อัตราส่วนผสมอันแบบอันนี้ใช้แล้ว work มากต้นไม้โตดี พี่อูก็จะมาลงไว้นะคะ วันนี้ก็เอามาตัวอย่างมาให้ดู นะคะ โดย main หลักๆก็คือจะมีดิน TGS นะคะ ดิน TGS Clean Soil แล้วก็จะใส่ตัวหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟใครมีแบบสีน้ำตาล ไอ้สีเทาๆก็ได้ หรือใครจะใช้สีแดงก็ได้ พี่อูชอบใช้สีแดงเพราะมันรู้สึกของความมีธาตุอาหารที่แบบว่าสูงดีนะคะ เนื้อมันจะหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดินอะคาดามะนะคะ พี่อูใส่ลงไปด้วย แล้วก็ดินคานุมาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเปลือกสนนะคะ เป็นเปลือกสนค่อนข้าง อันนี้จะเป็นไซส์ S กับ M ปนกัน พี่อ้วนปนกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเลกาบอลนะคะ เป็นเลกาบอล อันนี้ก็เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ 3S เอาไว้รองก้นนะคะ เราก็จะผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน อ๋อ นี่ค่ะ มีนี่ด้วย นี่คือแมคคัมนะคะ แมคคัมจะอยู่ในนี้นะคะ พี่อู้จะใส่ลงไปด้วย จากนั้นก็คลุกทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนผสมที่ไว้สำหรับปลูกฟิโลเดนดรอนนะคะ ที่แบบว่าเป็นไม้ที่ มีรากอากาศเป็นเฮมิ epiphyte ค่อนข้างโปร่งนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นออกมาเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ นี่ โปร่งๆแบบนี้ นะคะอ่ะเรามาปลูกกันเลย นี่นะคะ กระถาง ด้วยสูตรของพี่อูก็คือจะต้องมีอะไรรองก้นกระถางนะคะ ก็ใช้วันนี้ใช้เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ 3S หรือว่าจะเป็นเลกาบอลก็ได้นะคะ ที่เป็นไซส์โตก็จะเป็น L หรือ XL ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ พี่อูก็ใส่ลงไปสูงประมาณสักขนาดนี้นะคะ สาเหตุที่ใส่นะคะ เพื่อที่ว่าก้นกระถางเนี่ยมันจะได้ไม่ดินพวกนี้มันจะได้ไม่ตันตรงรูก้นกระถางง่ายนะคะ มันก็จะมีหินดักเอาไว้นิดนึงนะคะ แค่นี้เองคือความลับของมัน <laughs> จากนั้นก็ใส่วัสดุลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ จากนั้นพี่อูก็นี่เลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ นี่ จากนั้นก็เติมวัสดุปลูกลงไป ได้เลย โดยไม่ต้องรื้อกระถางไม่ต้องทำอะไรให้แบบว่าต้นไม้รากสะเทือนเลยนะคะ ก็คือเติมลงไปเลย เพราะว่ากระถาง Paf-Cal มันก็คือวัสดุปลูกอันนึงนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เติมวัสดุอันใหม่ใส่ลงไปได้เลย นี่ เสร็จแล้วค่ะ ด้วยความรวดเร็ว ด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ หนึ่งกระถาง แล้วมาปลูกต่อกันเลยนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ ใส่หินลงไป บางทีการปรุงวัสดุปลูกของพี่อูเนี่ย พี่อูให้ความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังทำกับข้าว <laughs> แล้วเราก็ปรุงกับข้าวให้ต้นไม้ที่เรารักนะคะ โอ้ย เดี๋ยวพี่อูให้ดูนี่ คือแบบ มันไม่รู้จะทำยังไง โอ้โห พี่อูจะพยายามไม่ดึง <laughs> โอ้ย พยายามจะสางให้มันออก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดู เอามาให้ดู เอามาให้ดูตรงนี้ มาให้ดูตรงนี้ นี่ ดูรากมัน เดี๋ยว กล้องนั้นก็ได้นะคะ <laughs> วุ่นวายทำเป็นมีหลายกล้อง แต่ถ่ายอยู่คนเดียว โอ้ย อันไหนเป็นอันไหนเราไม่รู้ว่า นี่คือปัญหาหนึ่งของกระถาง Paf-Cal เราไม่ใช่กระถางผิดนะคะ แต่เราไม่ควรวางติดกัน ความผิดอยู่ที่เราเอง เพราะถ้าเราวางติดกันรากมันก็จะ พันกันแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ย อีลุงตุงนางมากเลยอะ แยกเป็นอันๆก่อนนะคะ พี่อูคงต้องมีการตัดแล้วค่ะ ตัดไม่ลง <laughs> จะตัดก็ตัดไม่ลง เป็นพวกแบบ นี่ ดูสิ สวยทุกอัน คือถ้าพี่อูไม่ปลูกนี่พี่อูว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มหมดธาตุอาหารนะคะ นี่ งามมากอ่ะ งามมากจริงๆอ่ะ เริ่มหมดปุ๋ยแล้ว คือมันไม่ใช่มันเริ่มหมดปุ๋ยนะคะ แต่ว่ามันต้องการวัสดุที่มากขึ้นแล้วล่ะ อ่ะ เนี่ย ก้อนเนี้ย ดูดิ แล้วจะแยกมันยังไง คือแบบว่า ถ้าเราเป็นพวกโหดเหี้ยมนะคะ เราจะดึงมันออกเลย <laughs> เพอเราเป็นพวกใจดี เราก็เลยแบบว่าคิดนานหน่อย ใจดีกับต้นไม้ นะคะ อ่ะ ดูสิ โอเคละ ไปไปมามามันก็จะได้ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะมี โอ้โห นี่ค่ะ มันเกิด เวลาเราไม้เนื้อเยื่อเนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นเองอีกที่โคนค่ะ เกิดขึ้นเองเราก็ต้องถอนมันออกมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่งนะคะ จะได้แบบไม่เป็นภาระว่าต้นนี้จะต้องมี2ต้น ได้ละ ได้ต้นหนึ่ง โอเค อ่ะ เอามาปลูกกันต่อนะคะ เล่นเอาเหงื่อตกเลยค่ะ นะคะ ปลูกใส่ลงไป เท่านี้แหละ ได้แล้ว นะคะ ง่ายมาก อีกต้นหนึ่งอะติดลมบน <laughs> เวลาปลูกแล้วเพลินนะคะ วันไหนพี่อูปลูกแล้วนะคะ พี่อูก็จะแบบว่ามีต้นนู้นต้นนี้ตามมาแบบ มันสนุกอะค่ะ แต่วันไหนพี่อูสนุกมากๆ วันนั้นจะมีคนรอพี่อูอยู่ที่ข้อความที่แชทเยอะนิดนึง โปรดเข้าใจว่าพี่อูมาชาร์จพลังให้ตัวเอง <laughs> ด้วยการปลูกต้นไม้ ขอปลูกต้นไม้สักหน่อยนึง มันก็จะรู้สึกถึงแบบว่า ความเครียดมันหายไปนะคะ มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ต้น ต้นไม้นี่มันช่วยบำบัดเราจริงๆนะคะ พี่อูเชื่อว่าคนที่ปลูกต้นไม้ด้วยกันเนี่ยจะเข้าใจ เรียบร้อย ไม่ ใบดำนิดนึง เดี๋ยวเราล้างออกได้นะคะ โอเค ปลูกให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่อูจะมาปลูกต่อ นี่นะคะ เนี่ยไอ้พวกถ้าเกิดพี่อูทิ้งไว้โตๆ เนี่ยนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ พิงค์นี่ก็คือ ออกเนื้อเยื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันกระถางมันไม่พอ มันต้องเป็นกระถางที่โตกว่านี้ เพราะมันต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้พี่อูใช้กระถางที่ 3.5 นิ้ว Paf-Cal รุ่น 3.5 นิ้วปลูก นะคะ ก็ปลูกได้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรละ วันนี้นะคะก็จะมาเนี่ยแหละผสมวัสดุปลูกให้ดูไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ คิดถึง นะคะ เฮ้ยมันต้องอวดดิ นิดนึง นี่ สองใบนี้ตอนซื้อมา ใบนี้หลังจากเปลี่ยนดินสูตรพี่อุสองใบนี้หลังจากเปลี่ยนดินสูตรพี่อุดูสี ไม่ได้คุย มันจำนนต่อหลักฐาน <laughs> จำนนต่อหลักฐาน แล้วเวลาวางต้นไม้นะคะ เทคนิคนะคะ เคยวางด้านไหนให้วางด้านนั้น นะคะ ต้องจำสมมุติว่าใบนี้หันมาทางทิศนี้ ต้องให้ทิศเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทิศเดิม ใบไม้มันจะเหมือนตามแสงอะค่ะ มันจะทำให้ผิดฟอร์มได้ บางทีมันจะแทนที่จะออกเป็นพุ่มข้างนอกก็กลายเป็นว่าใบบิดเข้ามาเสียทรงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหยิบต้นไหนขึ้นมาดู ให้จำตำแหน่งไว้แล้ววางที่เดิมนะคะ ไม้มันจะ ฟอร์มเดิมมันจะไม่เพี้ยนนะคะ นี่พี่อูก็คือแบบว่าสายตาสอดสายว่าพี่อูเนี่ยจะอวดอะไรต่อดี <laughs> เอาอวดอันนี้หน่อยก็ได้ ไม่ วิลเลียมซีไอหรือสเตโนโลบัมไม่แน่ใจต้นแม่นะคะ ว่าชื่ออะไรกันแน่นะคะ แต่ว่าเป็นทรงยาวๆเหมือนกัน เนี่ยค่ะ แล้วพี่อูก็เพาะเม็ด ยังไม่มีเวลาแยกเมล็ดมันแบบงอกแบบทุกเม็ด ทุกเม็ดแทบทุกเม็ดจริงๆอ่ะ ดูดิ น่ากินไหมคะ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ เราก็จะมีเป็นทุ่ง ตัวนี้นะคะ โอเค ไม่อวดอะไรละ จะปลูกต้นไม้ต่อละ เริ่มมืดละ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ